คนที่ทำร้ายเราทำให้เราไม่มีความสุข ใส่ร้ายเรา นินทา และพยายามจ้องจองเวรกับเราทุกๆอย่าง มาพิจารณาดูให้ดีๆว่าเขาเหล่านั้นคือใคร มีคุณมีประโยชน์กับชีวิตเราหรือไม่ เขาคิดไม่ดีกับเรา เขาทำไม่ดีกับเรา เราไม่ต้องให้ค่าอะไรใดๆเขาเลยกับความเกลียดชังของเขา ความเกลียดชังของเขาไม่ควรจะมีค่ามากเพียงพอที่จะทำให้เราไม่มีความสุข ต้องคิดว่าเขาเป็นมลพิษเหมือนกับฝุ่น PM ที่เรา จะต้องหาทางป้องกันและอย่าไปทุกข์กับมัน หาทางป้องกันจิตใจเรา สุขภาพร่างกายของเรา ให้มัน มีความปลอดภัยจากฝุ่น PM จากมลพิษก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นอย่าไปเสียใจที่เราถูกเกลียดจากคนที่ไม่มีค่า เรามีค่ามากเพียงพอจะต้องทำตัวเองให้มีค่า และเมื่อตัวเองมีค่า เราจะไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่น โดยเฉพาะคนไม่ดีมาทำให้เราด้อยค่าในตนเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ